I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I.
อ่ะ
ข้างบนเลย เอากล้องกล้องจับเลยนะ
อ่า
เต้นเต้นหน่อยนะ เบียร์เบียร์เบียร์สอนเต้นด้วย เบียร์สอนฟ้อนสอนฟ้อน
สวัสดีครับ
กล้องกล้อง record เลยนะ
Speed เล่นมา
อ่ะ
and set
โอ้ยฟินมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเลย
น่ารักมากคุณนี่ขอบคุณมากครับผม ไกลว่าครูเบียร์ฟ้อนสวยไหม
สอนฟ้อนหน่อยสอนฟ้อนแบบอีสานหน่อย
อ่ะอ่ะสอนคุณ
เนฟ้อนให้เป็นเนฟ้อนให้เป็น
อ่ะครูเบียร์สอนหน่อยครูเบียร์สอนหน่อย
เออแข็งแข็งอ่าอ่าอ่า
เปลี่ยนครับขอบคุณครับ
อ่าเตะมือเตะมือ
มีความสุขเบาได้เบาพี่เนครับผม
มือค่อยๆเปลี่ยนเป็น I love you เนี่ย
พี่ก็ พี่ก็บอกพี่เนแล้วว่าเบาได้เบาแต่พี่เนไม่เบาเลยนี่พี่เนบุกอย่างเดียว
นิ้วค่อยๆเปลี่ยนเป็น I love you นี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมไม่ใช่ตีมือ เออมันต้องเขียนแท็กซี่ you
เบาได้เบาแต่พี่เนไม่เบาเลยนี่พี่เนบุกอย่างเดียว
นี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมไม่ใช่ตีมือ เออมันต้องเขียนแท็กซี่ you นี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมไม่ใช่ตีมือ
เบาได้เบาแต่พี่เนไม่เบาเลยนี่พี่เนบุกอย่างเดียว
เออมันต้องเขียนแท็กซี่เออเออเออแม่กรีดเข้าไปเออ อ่าเริ่มเป็นแล้วอ่าครับหาได้เริ่มเป็นอ่าเริ่มเป็น เออเออ กล้องกล้องขยับเป็นกว้างหน่อยกล้องขยับกว้างหน่อยเต้นเต้นต่อครับยังเต้นต่ออยู่นะเต้นต่อเต้นต่อ
สวัสดีครับผม คู่นี้หวานจนมดขึ้นครับผมครูเบียร์น่ารักน่ารักครับขอบคุณครับผมอยากอ่ะ
ข้างบนเลย เอากล้องกล้องจับเลยนะ
อ่า
เต้นเต้นหน่อยนะ เบียร์เบียร์เบียร์สอนเต้นด้วย เบียร์สอนฟ้อนสอนฟ้อน
สวัสดีครับ
กล้องกล้อง record เลยนะ
Speed เล่นมา
อ่ะ
and set
โอ้ยฟินมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเลย
น่ารักมากคุณนี่ขอบคุณมากครับผม ไกลว่าครูเบียร์ฟ้อนสวยไหม
สอนฟ้อนหน่อยสอนฟ้อนแบบอีสานหน่อย
อ่ะอ่ะสอนคุณ
เนฟ้อนให้เป็นเนฟ้อนให้เป็น
อ่ะครูเบียร์สอนหน่อยครูเบียร์สอนหน่อย
เออแข็งแข็งอ่าอ่าอ่า
เปลี่ยนครับขอบคุณครับ
อ่าเตะมือเตะมือ
มีความสุขเบาได้เบาพี่เดครับผม
มือค่อยๆเปลี่ยนเป็น I love you เนี่ย
พี่ก็ พี่ก็บอกพี่เนแล้วว่าเบาได้เบาแต่พี่เนไม่เบาเลยนี่พี่เนบุกอย่างเดียว
นิ้วค่อยๆเปลี่ยนเป็น I love you นี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมไม่ใช่ตีมือ เออมันต้องเขียนแท็กซี่ you นี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมไม่ใช่ตีมือ
เบาได้เบาแต่พี่เนไม่เบาเลยนี่พี่เนบุกอย่างเดียว
เออมันต้องเขียนแท็กซี่ you
เบาได้เบาแต่พี่เนไม่เบาเลยนี่พี่เนบุกอย่างเดียว
นี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมไม่ใช่ตีมือ เออมันต้องเขียนแท็กซี่เออเออเออแม่กรีดเข้าไปเออ อ่าเริ่มเป็นแล้วอ่าครับหาได้เริ่มเป็นอ่าเริ่มเป็น เออเออ กล้องกล้องขยับเป็นกว้างหน่อยกล้องขยับกว้างหน่อยเต้นเต้นต่อครับยังเต้นต่ออยู่นะเต้นต่อเต้นต่อ
สวัสดีครับผม คู่นี้หวานจนมดขึ้นครับผมครูเบียร์น่ารักน่ารักครับขอบคุณครับผม
ถึงสองล้าน cover ได้สองล้านวิว
ของพี่จำได้กี่ล้าน
เดี๋ยวผมดูก่อน ต้นฉบับห้าล้านครับ cover สองล้าน ลิลลี่แปดล้าน
อืม
ฟุกสอง